สวัสดีครับพบกับช่องสุภโชติรีวิวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวผ้าปิดจมูกซักได้นะครับ หรือหน้ากากผ้าครับ รุ่นกันน้ำและกัน PM สองจุดห้า นะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับ แต่อ่าเด็กบางคนอาจจะใส่ได้ครับ ป้องกันละอองน้ำลายจากไอหรือจามนะครับ แล้วก็ป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า และละและไรฝุ่นนะครับ เส้นใยสีดำนะครับ ช่วยลดการเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ ฝุ่นละอองไม่เกาะบนผ้านะครับเนี่ยซักได้นะครับ ไม่ก่อเกิดแบคทีเรียนะครับ ประสิทธิภาพการป้องกันฝุ่นเกิดจากเส้นใยการทอนะครับ จึงคงคุณสมบัติอายุการใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ เป็นกระดาษอย่างนี้นะครับ ใส่มา ราคานะครับ สามสิบเก้าบาท ซื้อที่ห้างสรรพสินค้าได้นะครับ ทั่วทั่วทุกที่แล้วเนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะไปซักแล้วก็ตากให้แห้ง เดี๋ยวจะเอามารีวิวกันนะครับอ่านะครับ ผมก็ได้ทำการซักและตากเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็แห้งสนิทแล้วนะครับ กันน้ำได้จริงไหมเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับ ด้านนี้นะครับกันน้ำแล้วก็ด้านนี้เป็นที่แบบเราใส่นะครับ ด้านนี้เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูดูนะครับ เวลาคนจามนะครับ หรือไอนะครับ อ่าละอองน้ำนะครับ ก็จะเป็นละอองน้ำที่เล็กมากครับ ก็ผมเลยใช้เป็นสเปรย์แต่สเปรย์นี่มันไม่ค่อยเล็ก นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ออก เอาใหม่เอาใหม่ไม่เห็น สักครู่ครับตัวใสช็อตสักครู่นะครับ ผมจะเอาอะไรมาลองนี่นะครับนะครับไม่เปื้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นภาพ slow motion ให้ดูนะครับ อ่านะครับก็สำหรับการ ทดลองแล้วนะครับ ว่าเรานะครับเอาสเปรย์ฉีดแล้ว ไม่เปียกนะครับ สะบัดสะบัดนะครับ สะบัดสะบัดนะครับแล้วก็ เหมือนปกตินะผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ใส่ด้านนี้นะครับ หรือใครจะใส่ด้านนี้ก็แล้วดูแล้วก็แล้วแต่นะครับ ใส่ด้านที่กันน้ำนะครับ ครับ แล้วก็เวลาเราฉีดนะครับ ไม่เปียกนะครับเปียกแต่เสื้อนะครับอันนี้เสื้อเปียก เสื้อเปียกนะครับ ก็สำหรับหน้ากากอันนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับแค่ราคาเพียงสามสิบเก้าบาทครับ ซื้อได้ตามร้านอ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับซื้อได้ นี่ครับ สวยงามครับเนี่ย สวยงามมากครับ สวยงามครับ เวลาไม่ใส่ไม่เห็นไม่รอครับใส่ปั๊บรอเลยครับ เนี่ย มันเป็นซองอย่างนี้ครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ